อะไรนี่เราับเขาทัวร์ไม่ได้แล้วมันช้าหมดแล้วอ่ะกาลังว่าเจ้รถแอบกาปี่มันพุ่งเข้ามาแล้วอ่ะอะไรนะเราจะรีบไปไหนอ่ะนี่คันนี้คันนี้กันจะเปคันนี้